จะเป็นหนึ่งในคนที่เคยมีคนมาเสนอก็ได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ได้ค่ะ เนื่องจาก location เป็นของเราเองนะคะไม่มีเรื่องกำหนดเวลาค่ะเต็มที่เลยค่ะ
ของเหตุการณ์เรามันก็มีอยู่บ้างเพราะว่ามีคงเป็นความเอ็นดูกันหรือความแบบสนุกสนานอะไรเพราะว่าเราทำดีฟอยู่ตอนนี้นะ
เดี๋ยวจับฉลากปุ๊บแล้วไป
อืม
แล้วพอดีว่ามีตัวแทนจำหน่ายที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ที่สื่อเลยนะคะ แก๊งขอแก๊งเซนเตอร์เป็นแก๊งสุดท้ายค่ะ
เขาก็แบบเอ็นดูเป็นแฟนคลับเรามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคงแบบพูดกันแบบว่าเอ้ยแหมชอบมากประทับใจมานานแล้วแล้ววันนั้นเราไลฟ์คุยกับเขาด้วย
นี่ไงชุดนี้เลยค่ะ นานารงนะคะนี่เลยที่บอกชุดสวย
ก็เป็นการคุยกันระหว่างเมืองไทยกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ค่ะ
นะคะนี่คือเจ้าของเป็นดีไซเนอร์
แล้วก็เขาก็แบบพูดขึ้นมาว่าเนี่ยถูกใจมากมีบ้านให้บ้านมีรถให้รถเดี๋ยวแม่ไป
นะคะ เซตไมจีเนียค่ะ
เออ
หาอะไรอย่างเงี้ย
เชิญค่ะ
เออเออ
มันก็เป็นความอบอุ่นความผูกพันกันแบบว่าเป็นความรู้สึกดีๆกันมากกว่า อันนี้ในเคสนี้นะครับไม่รู้ว่านับรวมกับเคสข่าวหรือเปล่า
มา
แต่ว่าอื่นๆเนี่ยมันมีอยู่ก็คือพอดีเมื่อวานเราสัมภาษณ์ไปแล้วคือมันไม่ได้มีแค่เคสนั้นคือสำหรับผมว่าผมคงเป็นคนหนึ่ง
อันนี้เป็นซีรีส์ดังนะคะซีรีส์ Keeper คอยนะไมจีเนีย 5 4 3
อืม
ในวงการนี้ที่มีคนเสนออะไรแบบนี้
2
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่มันเป็นเรื่องเก่าอ่ะแล้วเราก็ติดตามมาตลอดแล้วก็ได้ยินมาตลอดอยู่แล้ว ทีนี้ ในส่วนของเราเนี่ยส่วนมากจะมาทาง DM ก็จะมาเสนอทานข้าวไหมหรือว่า
โอเคขอบคุณครับมาแจกรางวัลเลยค่ะ
อยากได้ชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ คือมาบอกรักแบบผม
รางวัลค่ะ
คือเขาบอกว่าอะไรประมาณ
รางวัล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 มา
โลกมันไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปชีวิตมันสั้น ผมคงอยู่ไม่ได้ผู้ชายก็มีนะที่พูดก็คือมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ที่ไหนไม่มีถึง
เรารู้สึกว่าเราขอบคุณความรู้สึกดีที่เขาให้เรา
แล้วก็
อืม
เราไม่ว่ากันเลยสำหรับความรู้สึกดีๆที่แบบกล้าที่จะมาบอกกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
น้องบูมด้วยนะคะน้องบูม วันนี้ทุกคนมาด้วยใจนะคะ
สื่อมันถึงกันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาพูดออกมาด้วยความน่ารักแบบนั้นเขา
ค่ะ
ค่ะ
ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอ่ะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณเขาแล้วต้องให้ใจเขามากกว่าเพียงแต่เราก็บอกว่ามาเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวดีกว่า
อืม
แล้วเราทำธุรกิจนะเราก็แบบเราก็ยังต้องมุ่งมั่นทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคือ
ที่ไหน
จะให้พูดง่ายๆ คือถ้าเกิดจะมาเลี้ยงดูผมอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมยังเลี้ยง
อืม
คุณช่างภาพคู่กับเจ้า
ดูตัวเองดีกว่า
เออ
ผมชอบที่จะภูมิใจในการทำงานเหนื่อยด้วยตัวเองทำงานเองมากกว่าแต่ถ้าเกิดจะสนับสนุนกันด้วยการมาอุดหนุน
ใช่ไงเดี๋ยวตอนใช้ไง
Deep
นี่จบแล้ว
by อ้นสราวุธและเอาไปใช้ เพราะว่าผมทำสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วอย่างนั้นผมคงชื่นใจมากกว่าครับผม
เชิญไหนค่ะ ไหน
อันนี้จริงๆแล้วใน DM เองมันมีคนมาเคยคอยเสนอเรางี้ไหมฮะแบบมูลค่าให้เงินยื่นเงินยื่นแบบ
จับฉลากเลยค่ะ ขอเชิญรางวัลมาเลยนะคะ วันนี้มีการเพิ่มรางวัลนะคะ 1คือทองคำ
ผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่เจอแบบนั้นเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีข่าววันเนี้ย
กับ 2คือทองม้วนนะคะ
หรือช่วงเนี้ย ผมเห็นข่าวแบบนี้มานานแล้วที่มีคนเสนอให้ดาราให้อะไรอย่างเงี้ย
เราเริ่มจากทองจริงก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
ผมก็คิดว่าเออมันเป็นเคสของคนอื่นไม่เกี่ยวกับเรานะ
สื่อมวลชนค่ะ สื่อมวลชนที่ได้รางวัลทอง1 สลึงไปได้แก
แต่พอช่วงหลังๆพอสื่อมันถึงกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครั่บ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็คงแบบง่ายที่เขาจะส่งเมลมาหาเราหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่แบบ
อืม
บอกรักขนาดนั้น
อืม
ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศนะครับ แต่ว่า ขอยังทำงานด้วยตัวเองดีกว่า
ค่ะ
ขอภูมิใจในระยะยาวดีกว่า ยังไม่ใช้ทางลัดครับผม
นี่ทองคำ
อืมอืม
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวสื่อมวลชนบอกว่าเอ๊ะแบบ
แสดงว่าก็มีทักมาเป็นปกติอยู่แล้วเหรอครับพี่อ้น
ปกติครับมีปกติ
กลัวจะพลาดโอกาสเป็นอีกหนึ่งรางวัลค่ะน้องไดอย่าเพิ่งค่ะจัดอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
สำหรับพี่อ้นก็ไม่ได้ปิดกั้นกับข้อความที่มันเข้ามาเราไม่ได้
อีกอันหนึ่งเป็น
เราปิด
รู้สึกแบบ
ทองม้วนค่ะ
กั้นอะไรได้ด้วยเหรอ
ตกใจ ไม่แบบบล็อกถ้าใครแบบมาแนวที่แบบไม่โอเคก็บล็อกอะไรเงี้ย
มีเออมันมีถ้าไม่โอเคมาแบบน่าเกลียดหน่อย ขอไม่ลงรายละเอียดน่าเกลียดยังไงนะครับ ก็เราก็ลบข้อความไปแล้วก็มีบล็อกบ้างแต่เราไม่ค่อยบล็อกใครเท่าไหร่นะบอกตรงเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้จำเป็นจริงๆเราก็ไม่อยาก
ทองม้วนได้แก่
แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดมาแล้วเขามาเสนอ
พี่หลวงก้อยคะเชิญรับทางนู้นหนึ่งปีค่ะคุณพีชอยู่ตรงนี้แล้วนะคะสามารถรับได้เลยค่ะไม่ต้องรอ
ว่าทานข้าวด้วยไหมอะไรด้วยไหมไงอ่ะ เขากล้าที่จะเสนอความคิดแบบนั้นกับเราอย่างเงี้ยสิ่งที่เราให้ก็คือ
เราแบบขำๆสนุกกันนะคะ
ขอบคุณครับ
อืม
แต่ว่าผมคงให้ไม่ได้แบบนั้นแ
เอาล่ะ อันนี้คือเป็นฝั่ง
ค่ะ
ต่ถ้าเกิดจะมาเป็นเพื่อนกันมาคุยกันใน IG ได้นะผมคิดว่า
สื่อมวลชนนะคะก็แสดงความยินดีสำหรับคนที่ได้รางวัลส่วน
ความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือว่าเป็นมิตรทางออนไลน์เนี่ยมันเป็นไปได้
ท่านอื่นๆก็จะมีของ gift set ตาม
และมันเกิดขึ้นได้และมันอยู่ยาวนานด้วย
นะตามหน้างานที่เตรียมเอาไว้แล้วแต่ที่เป็น
อืม
ถ้าเกิดคุณจะหวังอะไรมากกว่านั้น
ขำๆนะคะ
ผมให้ไม่ได้จริงๆเท่านั้นเอง
เออ แสดงว่าตัวพี่อ้นเองไม่ได้โกรธกับข่าว
พี่
ไม่โกรธ
หลวงก้อยพี่หลวงก้อย
ชินไปแล้ว
ไม่โกรธผมว่ามันไม่ใช่เรื่องต้องมาน่าโกรธอะไรเลยครับ
เชิญค่ะ
มันก็เป็นความรู้สึกดีๆอะครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าจะสนับสนุนผมไม่ต้องให้บ้านไม่ต้องให้รถครับ
เฮงเฮงนะคะพี่หลวงก้อย
ติดต่อมาทางผมแล้วก็มาซื้อ
ต่อไปพี่ใหญ่
Deep by อ้นสราวุธไปใช้ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะครับ
แขกที่มาร่วมงาน
ผมชอบมากอยู่แล้ว
ฉันถามแล้วว่ามีชื่อเราสองคนหรือเปล่า
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่อ้นข
ขอบคุณมากครับ
หนึ่ง
จริงเหรอ
า อินเสิร์ตจ้ะพี่
ถ้าเกิดจับขึ้นมา